ก็นะครับใน ปีหนึ่งเนาะพวกเรานะครับชาวราชสีมา เจ็ดสิบเก้า นะครับมศนะครับ เราก็จะมีการพบปะกันครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคณาจารย์นะครับของเรานะครับ อาจารย์นะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมาในงานของพวกเรานะครับทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกสดชื่นนะครับ
เหมือนตอนเหมือนตอนเรียนอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
ที่บ้าตาย
ดูดูแล้วไม่เหี่ยวนะ นะครับ ก็ในในโอกาสปีใหม่นะครับ ก็เลยว่าอยากจะขอเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนของอาจารย์นะครับ มากล่าวให้อวยคำอวยพรนะครับ แล้วก็มาสอนสั่งเหมือนพวกพวกเรานะครับ เหมือนตอนพวกเรายังเป็นเด็กนักเรียนนะครับ
ครับ
<laughs> ครับ
เออพี่
ไม่ทราบว่าอาจารย์จะ
พี่เป้งเดี๋ยวพี่เป้งบอกขอขอตัวแทนเนี่ยต้องถามว่าเอาแบบไหน
ขอขอ
อาวุโสอายุ
ไม่ไม่ขออาจารย์ฝ่ายแนะแนวดีไหม
เออ
อ๋อ
อาจารย์ฝ่ายแนะแนวดีไหมจะได้จะได้แนะนำชีวิตหลังเกษียณ
เออ เจอได้ในชีวิต
อ่าครับ
ชีวิตหลังเกษียณต้องทำตัวยังไง
งั้นก็ ขอเรียนเชิญอาจารย์แนะแนวครับอาจารย์อาจารย์แนะแนวครับ
เออ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ให้ให้โอวาทเล็กน้อยหน่อยครับ
เราเห็นจะเป็นพระนี้ ไม่เป็นทางการใช่ไหมเนี่ย จะได้ทำเสียงให้ดูดี
เอ่อ not official ครับไม่ใช่
ครับก็ ขอโทษพี่ๆนะครับที่
โอ้รู้เลยว่ายังไงเนี่ย
พี่เล็กเกสร เมื่อก่อนอ่อนดีเนาะ
เออ
ตอนนี้เป็นกิตติพงศ์พิพัฒน์ครับ อาจารย์ดารณีคนสวยนามสกุลอะไรใช่ไหม
อืม
ภูลทวี เออนี่อาจารย์อะไรครับ
พิสมั
พิสมัย
ย ปุญญา
ปุญญาน่าจะอะไรครับ
พี่
มีอะไรสักครับ
สุพิษอาจารย์สุพิษอะไรครับ
อาจารย์สปีครับ
อาจารย์สุพิษดาวเรือง
ดาวเรือง
เออ
ต่อไปใครครับ
ไม่มีครับเป็นนักเรียนค่ะ
เป็นนักเรียนเหรอจ๊ะ
ผมผมจำได้นะอาจารย์อาจารย์สอนวิทยาศาสตร์เอ้ย
ชีวะ
ชีววิทยา
ชีวะชีวะชีวะ
สอนชีวะ
อย่างนั้นครูเมื่อเขาจับได้ครูก็แสดงตัว
ใช่จำ ใช่จำปนีไหม
จันปนีปา
ค่ะ
สอน
อาจารย์ปานีกุศล
ปนีกุศลใหม่
สอนสอง
รัตน์นะครับอีกคนหนึ่งครับหล่อสุดเลย
มสองเรา
ต่อสุด
อ๋อ
รอสุดมา
สอนสามมสองเนี่ย
อาจารย์ชัยศักดิ์สอน
ใจศักดิ์ครับ
อาจารย์ใจศักดิ์
สอนวิทย์สอนวิทย์ครับสอนวิทย์
สอน
ฟิสิกส์ฟิสิกส์ฟิสิกส์
ฟิสิกส์
ครับก็คือไหนๆก็มอบให้ครูครูก็เป็นตัวแทนของอาจารย์ทุกท่านนะครับ ตั้งแต่อ่านไลน์ของ เป้ง ก็ ลุ้นอยู่ว่า มากันกี่คนเนาะลูกศิษย์นะ โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามจิ๊กมาทีหลังอาจารย์
เออ ใช่
ไอ้ใครไอ้พวกใครไม่มาตามจิ๊กแม่งเลย
เออเออเออ
เออผมบอกผมบอกพี่เป้งนะบอกว่า
ของเป้งเขา
ใครไม่มาเนี่ย คราวหน้าเป็นเจ้าภาพ
เต๋าทำไรเต๋า
ใช่ใช่
เลยพูดตามที่
ใครไม่มาคราวหน้าก็จะเป็นเจ้าภาพที่เขาจะหายไปเลยอยู่เลย
ทำอะไรคะ ถ่าย
กลัวอย่างนั้นน่ะสิ
มาถ่ายหน่อยถ่าย
เพราะนั้นตรงนี้เนาะก็ขอบคุณที่ให้ครูมาเป็นตัวแทนพูดก็ยาวสาระอะไรกับครูเลย
ถ่ายยัง ถ่ายแล้วส่งไปในกลุ่มด้วย
แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจดีใจกับพวกเราทุกคน
แล้วคุณครูเกษียณคุณครูจะทำอะไร
เอ่อ
ฮะ
มีเงินมีทองมีฐานะ
ฮะ
เราไม่เอามัน
คุณครู
มาดูกันหรอกตรงนั้น
นั่นไงฟัน
เราดูว่าเรารักเราผูกพันแค่ไหน
ฟันหลออยู่เนี่ย
แล้วก็สุขภาพของเราเป็นยังไง
ครับ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่ครับ
อย่างพวกเรายังแข็งเรี่ยวแข็งแรงแล้วก็รักใคร่กันดี พวกเราก็
ฮะ
พวกครูทั้งหลายก็ดีใจครับ ดีใจ แล้วก็ปลาบปลื้มใจมาก ครูคิดว่าพวกเราน่ะคง
บอกคุณครู คุณครูเบิกได้คุณไปทำฟันเนี่ยไม่จะประสานหมอฟันให้
คงอยากเชิญอาจารย์ที่สอนพวกเราครบทุกคนนั่นแหละ ครู ครูพละ ครูศิลปะ ครูเกษตรก็อยากเอามาหมดนั่นแหละแต่ไหนๆก็มาแล้วครูก็เลยขอเป็นตัวแทนของอาจารย์ทุกท่านแล้วกันว่า
เดี๋ยวฟ้องเมียแกนะ ทำไอ้นั่นลงไอ้
ครูครูบาอาจารย์ทุกคนของราชสีมาวิทยาลัยนะครับ
เกษตร
ภูมิใจพวกเรามาก
เกษตร
แล้วสิ่งที่
เกษตรที่บ้าน
พวกเราประสบความสำเร็จ ในชีวิต ในหน้าที่การงานแล้วก็ผูกพันเพื่อนกันเนี่ย มันก็เป็นความปลาบปลื้มของทุกคนร่วมกันนะครับ ปีนี้ราชสีมาวิทยาลัยของเรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีแล้ว ปีที่แล้วฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เลขก็ก้าวไปเรื่อยๆนะครับมันพวกเราก็ ใกล้เกษียณ ใกล้เกษียณ บางคนก็จะเกษียณ แต่เราไม่เกษียณไปจากเพื่อน ไม่เกษียณไปจาก ไม่เกษียณไปจากบ้านแสดขาวของเรานะครับ มีอะไรก็ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างเพื่อนฝูงนะครับ ดีใจที่พวกเรายังผูกพันแล้วก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงนะสามารถจะมาร่วม กันได้ในทุกปีนะครับ ก็คิดว่าอย่างนี้ แล้วก็ในโอกาสขึ้นปีใหม่ปีนี้นะครับ ครูในฐานะเป็นแทนของอาจารย์ที่ท่านตรงนี้ตกมาตรงนี้ครับ ก็ให้แจกข่าวทุกคนรุ่น เจ็ดเก้า รุ่นนี้นะครับ ห้าทับสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มศห้าทับสี่นะครับ เลขก็สวยนะ เป็นห้องวิทย์ห้องแรก ขอกับพวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่เป็นสุภมงคลทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาปกป้องคุ้มครองดลบันดาลให้เราและครอบครัวตลอดจนญาติพี่น้องทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขความสำเร็จ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้เข้ามากล้ำกลายนะครับ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ประสบความสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองพร้อมๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอสาธุขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ก็ ก็ที่อาจารย์ให้พรมาเนี่ย อาจารย์ถือรางวัลที่หนึ่งไว้แล้ว
รางวัลที่หนึ่งเป็นของอาจารย์
ขออาจารย์เป็นรางวัลที่หนึ่งผมขอที่สองสิบใบพอแล้วครับแค่นั้นนะ นะครับก็ต้องขอแล้วเราต่อไปขออนุญาตชื่อราชการที่เรา
ครับก็วันนี้ก็ครูอา จารย์วรพงศ์ก็มาอวยพร
ได้มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่ระลึกขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ลูกหมู
วันปีใหม่ให้พวกเรา ราชสีมาเจ็ดเก้าครับ
เดี๋ยวขออาจารย์นั่งด้านนั้นเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนหลัง
พอดีเลย
คือวิดีโอ จะพอกดวิดีโอสามารถ
เจ็ดเก้า
three in two in one ได้
เห็นหมดไหม
หมดครับ
อ่ายิ้มครับชีสรูปแรกนะครับถ่ายสามภาพนะภาพแรก
หนึ่งสอง
ภาพสองของ
เรียบร้อย
mini heart ครับของ
ครับ
mini heart ครับของ mini heart ครับ
หนึ่งสอง
จะบอกให้ยกเจ็ดเก้าไม่รู้จะยกยังไงเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะกดไลค์ไอ้เฮ้เฮ้เฮ้
วิดีโอในตัวนะถ่ายวิดีโอด้วย
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามไม่เฮ่นะครับหนึ่งสองสามเฮ้
ถ่ายแล้วครับ เฮ้
เสียงมันเข้ากล้องมาเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เป้เพิ่งมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่น้องน้องโทษทีเอาใหม่
ได้ครับ
ไม่ไม่เก้าคนเมื่อกี้นับแล้วเออ
ภาพแรกนิ่งๆภาพแรกปกติก่อนนะครับภาพแรกปกติภาพที่หนึ่งระวังครับภาพที่หนึ่งหนึ่งสองสามภาพที่สอง mini heart ครับ
แหมว่านอนสอนง่ายจังนะ
เรียบร้อยครับ
หนึ่งสองสามภาพที่สามเฮ้นะครับหนึ่งสองสามเฮ้
ลาสิมา
ลาสิมาลาสิมาของเรา
ถ่ายวิดีโอใน
ลาสิมาลาสิมาของเราเรายังมันกันฉลองโรงเรียนลาสิมาตั้งมาก็นานนักสิ่งที่รักคือที่แสนเป็นมิ่งเป็นขวัญเราชนะทุกครั้งเมื่อเข้าประจำเกียรติคุณลือลั่นออกน้ำระบือดำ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 มาลาสิมาลาสิมาของเรามันที่เราหมายมันกันฉลองลาสิมาลาสิมาของเราเราเรากันกันฉลองโรงเรียนลาสิมาตั้งมาก็นานนักทุกครั้งเมื่อเข้าประจำเกียรติคุณลือลั่นออกน้ำระบือเอ
ขอชัยโยให้ราศีมา
ใจโย
ชัยโยให้ดังอีกที
ใจโย
ชัยโยให้ดังสามที
ใจโยใจโยใจโย สีลาสิมาลาตีมาเธอตีมาลาตีมา
โยโยโย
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 โยโยโยพ่อไอ้เป้
เธอเห็นหรือยังว่า
เราชิงกับคุณพัฒนาเราชนะนะครับ
ทั้งรุ่น